นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกถั่วเขียวกันนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือกล่องลังเนาะกล่องทึบหรือว่าถุงดำก็ได้ค่ะแล้วก็เมล็ดถั่วเขียวที่เรา แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะน้ำเปล่าแล้วก็ดินที่ใส่แก้วเอาไว้สองแก้วนะคะอ่าทีนี้สำหรับวิธีการเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะอ่าแล้วนักเรียนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะกับตอนที่เรายังไม่แช่อ่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะเราจะเห็นว่าเปลือกสีเขียวของถั่วเขียวเนี่ยมันจะแตกออกนะคะแล้วเราจะเห็นเป็นเนื้อเนื้อสีขาวและที่สำคัญมันจะมีอ่ารากงอกออกมาด้วยเนาะนิดนึงสีขาวๆนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกถั่วเขียวกันเลยนะคะวิธีการก็คือเนี่ยสองแก้วนะคะเราจะต้อง เอาไม้หรือว่านิ้วก็ได้อะไรก็ได้เนาะจิ้มลงไปก่อนนะคะประมาณเดี๋ยวครูจะให้ปลูกประมาณแก้วละห้าต้นนะคะจิ้มลงไปสักประมาณห้าหลุมนะคะเราปลูกกี่ต้นเราก็จิ้มไปเท่าที่เราปลูกนะคะประมาณห้าทั้งสองแก้วเลยเนาะ อ่าพอเจาะรูเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดถั่วเขียวเนาะใส่ลงหยอดลงไปในในในรูนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะเลือกวิธีการเลือกเมล็ดถั่วเขียวนะคะก็คือเราต้องเลือกเมล็ดที่ว่าอ่าเปลือกมันแตกแล้วเนาะแล้วก็เนี่ยมันจะเห็นรากอยู่แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะหยอดลงไปในหลุมเลยเนาะ อ่าเมื่อเราหยอดลงไปทุกหลุมแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเอาดินนะคะกลบบางๆนะคะแต่ละเมล็ดเนี่ยกลบบางๆเนาะอย่าอย่าหนาเกิน กลบลงไปบางๆนะคะ อ่าพอกลบดินเสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เราพรมน้ำเอาน้ำในนี้ก็ได้ นะคะเนี่ยพรมน้ำไม่ใช่รดนะคะห้ามใส่ห้ามใส่เยอะๆเนาะพรม พรมสักนิดนึงทั้งสองแก้วเลยเนาะ อ่าพรมลงไป นักเรียนท่องพรมน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะทั้งสองแก้วเลย สำหรับปัจจัยของพืชนะคะในการดำรงชีวิตที่เราได้เรียนไปแล้วมีสี่อย่างด้วยกันเนาะนั่นก็คือ แสง น้ำอากาศและธาตุอาหารนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาทดลองในเรื่องของแสงเนาะเราจะมาดูว่าแสงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชยังไงโดยจะมีอยู่สองแก้วนั่นเองนะคะอ่ะแก้วที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้บริเวณที่มีแสงนักเรียนสำรวจรอบๆบ้านนะคะว่าตรงไหนที่มีแสงส่องถึงนะคะแล้วก็ให้นำไปวางไว้ตรงนั้นและแก้วที่สองนะคะอ่าแก้วที่สองเราจะเอาไปวางไว้ในที่ที่มืดมืดสนิทเลยเนาะแล้วเราก็จะครอบเอาไว้ด้วยกล่องลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปวางกันเลยค่ะ เราเอาแก้วที่หนึ่งไปวางกันที่มีแสงนะคะตามมาเลยค่ะ แก้วที่สองเราจะวางในที่มืดเนาะ โอเคตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรา เราก็จะครอบเนาะ แล้วก็ครอบไปอีกทีนึงเพื่อให้มันมืดสนิทนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ประตูเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมพรมน้ำทุกวันเนาะทั้งสองแก้วเลยนะคะและเน้นย้ำนะแก้วที่สองที่เราไว้ที่มืดห้ามให้โดนแสงเด็ดขาดนะคะสวัสดีค่ะ